สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไพร์มเข้าครัวเองเลยนะคะทำเมนูหมูก้อนทรงเครื่อง วัตถุดิบส่วนประกอบมีตามนี้เลยนะคะ เนื้อสัตว์ใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ถ้าบ้านใครไม่มีโถปั่นก็จะใช้เป็นแบบสับเอาก็ได้นะคะ สับให้ละเอียดเลย คุณแม่ใส่ปวยเล้งนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ไปด้วย เด็กๆเขาจะได้กินผักกับหมูไปพร้อมกัน ใส่เป็นไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ปั่นเลย ปั่นพอหยาบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อน
เอานะ
เครื่องปรุงมีน้ำตาลอ่ะ เกลืออ่ะเทลงไป ปรุงรสนิดหน่อย
<laughs>
พริกไทยดำป่นนะคะ นิดหน่อยค่ะ พอให้มีกลิ่นหอม
ทอดกรอบ
ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวโพดได้นะคะ น้ำซุปนะคะสองช้อนโต๊ะใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ ปั่นต่อให้ละเอียดเลยค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะได้เนื้อนะคะ เนียนประมาณนี้ เดี๋ยวเอาใบมีดออกก่อนนะคะ
เนื้อก็จะประมาณข้นๆเหนียวๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ลงเอาไปทอดด้วยไฟกลางนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทอดเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะคะ ขั้นตอนการทอดข้ามไปเลย นี่จ้าเรียบร้อย คุณแม่ทำเป็นสองอย่างนะคะ ทั้งแบบต้มแล้วก็แบบทอดนะคะ
ด้านฉีตรง
อืมโห เป็นไงฝีมือตัวเองอร่อยไหมจ๊ะ กินเยอะๆนะคะ โอ้อร่อยมากค่ะ กินไปด้วยลำไปด้วยจ้ะ